หนังสือที่มียอดขายมากกว่า 16 ล้านเล่ม โตแล้วนะเดวิด พี่ชายของเดวิดชอบพูดว่า อย่า เดวิด นายตัวเล็กเกินไป เลิกตามฉันเสียที อย่าเล่นหน้าเดวิด สนุกมากใช่ไหม เดวิดเป็นคนทำ นั่นมันของฉัน แน่จริงก็เรียกแม่เลย เอาคืนมานะเดวิด หกล้มซะเถอะ สู้ให้ได้สิ เขาตีผมก่อน เพราะนายแท้ๆ เดวิด เล่นด้วยกันไหม เดวิด เจ็บหรือเปล่า รับเก่งมาก เดฟ